สำหรับใครที่อยากทำเลสิกอย่าเลื่อนคลิปนี้ <laughs> พอดีผมเห็นคนพูดใน TikTok ในอะไรเยอะ TRSC เนี่ยที่เนี่ยเขามีนวัตกรรมที่แบบใหม่สุดล่าสุดใหม่กิ๊บคือเนียนกึ๊บมาให้ทุกคนได้ทำกันนะครับ ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะผมสายตาสั้นมาโดยตลอดเนื่องจากเป็นการใช้สายตาที่ผิด 2 เดือน 3 เดือนแล้วครับที่ผมมาดูแลสายตาที่ TRSC เซอร์ไพรส์สุดๆคือ 0.00 ในความสั้นเอียงนะครับตอนนี้ที่ใส่แว่นนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสายตาหรืออะไรแต่ว่าเท่เน้นติดแอคแค่นั้นแหละ
มาครับ ขั้นตอนแรกก่อนจะพบคุณหมอครับ เรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษาส่วนตัวก่อนทำเลสิกกันก่อนครับ
ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงอีกหนึ่งช่วงนะครับเนี่ยจริงจังไปเนาะจะให้พี่หมวยแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนบ้านเกิดที่ไหนชื่ออะไรแล้วก็มีแฟนไหมมีลูกชายลูกสาวไหมมีลูกชายลูกสาว
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดูแลคนไข้ไทยของ TRSC ค่ะ จริงๆของคุณอาร์มเนี่ยสายตาค่อนข้างจะไม่เยอะเป็นกลุ่มคนไข้กลุ่มืสั้นน้อยแต่ว่าเราติดเรื่องของกระจกตาที่อาจจะบางหน่อย
ครับ อ ม อืม
หลังจากนั้นเราก็มาฟังข้อมูลก่อนเริ่มตรวจตากันครับ
ตอนต่อไปเราจะพาไปที่ ผิดทางไปห้องตรวจตากันครับ ขอเกริ่นตรงนี้ว่าผมไปตรวจมาหลายที่แต่ว่าผมทำไม่ได้เลยสักที่ทำไม่ได้เลยสักที่ จนมาเจอที่นี่อันนี้ไม่ได้อวยจริงๆเครื่องวัดความดันสายตาของ TRSC เนี่ยดีมากครับคือเวลาคนเราจะโดนลมเข้าตามันจะกระพริบตาตกใจใช่ไหมแต่ที่นี่แบบเบาแล้วแบบไว Medical Engineering Zone นะที่เนี่ยทันสมัยมากแล้วก็อัปเกรดตลอดเวลาในห้องแต่ละห้องนะครับจะเป็นโซนที่มาวัดความหนาความเว้าความโค้งของกระจกตาทั้งหมด แล้วก็ถึงห้องที่อาร์มชอบที่สุดนะครับเป็นห้องที่ขยายม่านตารูม่านตาตอนเราหยอดยาแล้วเขาก็จะให้เรามาให้นอนพักหลับตาแล้วก็มีเก้าอี้นวดให้เรารู้สึกผ่อนคลายที่สุดนะครับมีคนหลับไหมครับพี่ที่นี่
เยอะค่ะ
เยอะเลยเหรอแล้วมีแบบหลับแล้วแบบพี่ไม่ปลุกแล้วจนคลินิกปิดอ๋อไม่มีครับไม่มีนะครับไม่ใช่ใครเก็บเสื้อผ้ามาแล้วมานอนที่นี่ไม่ได้นะให้นอนพักเพื่อรอ
อ๋อไม่มีค่ะ
รูม่านตาขยายครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าไม่ผิดหวัง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย
แล้วก็บอกลาไปเลยกับแว่นสายตาทุกวันนี้ นี่ครับแว่นกันแดดที่อยากใส่
คราวนี้ครับถึงมือคุณหมอแล้วตรวจอย่างละเอียดครับ คุณหมอปัจฉิมานี่ใจดีมาก แล้วก็ให้ข้อมูลเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากครับ ถึงเวลาเข้าห้องผ่าตัดเตรียมตัวเห็นโลกใบใหม่ที่สดใสแล้วครับโบกมือลาแว่นสายตาเลย ตอนนี้คุณหมอกำลังทำอยู่นะครับ ส่วนใครที่กลัวนะครับ ระหว่างทำไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเขามีพี่พยาบาลมายืนข้างๆ ให้จับมือ ผมบีบมือเขาแทบแตกครับนี่ตอนนี้งงนะครับเห็นกล้องกลับบ้านไปแบบไอ้มดแดงนะครับ
Go, go, let's go.
พอมาอีกวันนี้ก็มาเปิดตาก่อนนะครับ แต่กลับไปแปะเหมือนเดิมนะครับ1อาทิตย์ครับ
ต้อง
อันนี้เขาดึงไม่ออกครับเหนียวมาก คุณหมอก็มา follow up ต่อนะครับเรื่อยๆเลย ก็ต้องขอบคุณจริงๆ คุณหมอดูแลดีมากจริงๆสำหรับใครอยากเห็นวิวัฒนาการนอกจากเรื่องสายตาแล้วยังเห็นเรื่องทรงผมผมด้วยนะครับ จากสั้นเป็นยาวจากยาวสลับสั้น
ค่าสายตาโอเคนะคะวันนี้อ่านได้
ครับ
ตาเส้นแดงไปสองเส้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
352 86 8
ก็ไม่
ไม่ได้ละ3อะไร25 85 95อันนี้ล่างสุดอะ
เออดีแล้วแต่อย่าเห็นเลยหมอก็ไม่เห็นด้วย
<laughs> พี่หมวยครับอาร์มอยากรู้ว่าความกังวลของคนที่มาทำเลสิกของที่เนี่ยครับมันมีเรื่องอะไรบ้างที่ไม่สามารถทำได้แต่อยากให้ลองมาตรวจก่อน
บางคนเนี่ยสายตาสั้นมากเขาก็จะห่วงว่าเอ๊ะความหนากระจกตาเขาจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าในส่วนของสุขภาพตาอื่นๆเองด้วยอะค่ะ
ครับ อืม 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 ครับ
ว่ามีอะไรไหมจริงๆตาแห้งก็มีได้บ่อยๆเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะคนที่ใส่คอนแทคเลนส์
อืม คนที่มีปัญหาสายตาสั้นประมาณเท่าไหร่ครับที่มีความกังวลว่ากลัวจะทำไม่ได้
500-600ขึ้นไปหลายๆท่านก็จะเริ่มมีความกังวลแล้วว่าเอ๊ะตัวเองจะทำได้หรือเปล่า
เครียดแล้ว อืม
แล้วก็ในบางคนแบบไม่เคยตรวจตามาก่อนเลย
มี คนที่ ไม่มีแล้วเนาะคิดไม่ออก
จริงๆตัวความโค้งความหนากระจกตาเนี่ยจะทราบกันในวันที่เรามาตรวจตา
ครับ อ๋อ ก็เลยอยากให้ลองมาตรวจตากันก่อนเพราะว่าตัวที่อามาทำเนี่ยเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุด
ใช่ค่ะ
Super Relax
ทำผ่าตัดเร็วมากเพียงแค่ 8 ถึง
เร็วมาก
10 วินาที
เฮ้ยคือไอตัวก่อน Super Relax Relax Smile มันทักกี่นาทีนะพี่ไอ้กี่วินาทีนะ
ค่ะ
Relax Smile เนี่ย
ReLEx SMILE ประมาณ 23 วินาทีการผ่าตัดเร็วขึ้น 3 เท่าเลย
3 เท่า
ใช่
เฮ้ยตื่นเต้น คือคนจะรู้สึกว่า 10 วิกับ 20 วิมันไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่เอาเข้าจริงอ่ะการที่คุณไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีความแตกต่างกันสูงมากการเร็วขึ้นอ่ะมันช่วยให้ความเครียดความตึง
ความกังวล
ความกังวลอะไรเงี้ยมันหายไปไวแล้วจริงๆตอนที่อาร์มทำอ่ะสำหรับ8
ต่างๆ
ถึง 10 วิอาร์มยังรู้สึกแบบ เนาะ มีอะไรอยากฝากสำหรับคนที่อยากเชิญให้เขามาทำอะไรเงี้ยมีอะไรไหมครับพี่ไม่มีเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากมาที่นี่ไม่ต้องกังวลอะไรครับเดินเข้ามาหาพี่หมวยได้เลยเดินมาแบบเนี่ยพอดีดูคลิปอาร์มมาแล้วแบบพี่หมวยดูใจดี ดูเกรงมากเลยเวลาพูด <laughs> ล้อเล่นพี่หมวยเลยถ้าคุณกังวลอยู่นะฮะ inbox มาที่ทาง TRSC ได้เลยนะครับทาง TRSC จะมีแอดมินตอบตลอด24ชั่วโมง 7 โมงถึง 2 ทุ่มไม่เกิน 5 นาทีนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ตอบ inbox ให้คุณได้ตลอดนะครับทาง Facebook Instagram Line และ TikTok อยากทักที่ไหนทักไปเลยฮะแต่ก็มีคนตอบเองไม่ใช่ไปทักหาแม่ตัวเองนั้นตอบไม่ได้นะต้องทักหาทาง TRSC เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวให้พี่หมวยขึ้นให้พี่หมวยชี้ข้างบน นี่ โอเคนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง TRSC แล้วก็บุคลากรทุกคนเลยนะครับสำหรับที่นี่ที่ดูแลอาร์มเป็นอย่างดีนะครับทำให้อาร์มมีสายตาที่สดใสนะครับ Minimal time Minimal concern ผ่าตัดไวไร้กังวล มองเห็นชัดเร็วขึ้น ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยฮะ บ๊ายบายพี่หมวยบ๊ายบายหน่อย <laughs> อย่าเพิ่งขำ <laughs> สำหรับที่นี่คือพี่ๆพนักงานแบบดูแลเราดีมากเลยนะเนี่ยผมยังไม่พูดไม่จบสวัสดีผมแล้วเนี่ยบริการดีแบบสุดๆเลยอยากให้ลองมาคุย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงไม่ต้องกดดันกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับบัตรเวลาให้คะแนนนะครับบริการดีมากครับ ไม่ต้องอะไรเยอะเลยครับ แค่เราลงขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ เจอคุณน้ารปภก็ perfect ครับจะครบรอบ 10 เดือนที่เรากลับมามีสายตาที่แบบ Full HD 4K 8K มากๆกับการมองเห็นระยะไกลระยะสั้นไม่ส่งผลกระทบอะไรกับในชีวิตแล้วนะครับ พยายามปฏิบัติตามที่คุณหมอเขาได้บอกไว้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหยอดน้ำตาเทียมพยายามไม่ขยี้ตาใช้สายตาอย่างระมัดระวังที่สุดคืออาร์มเป็นคนสายตาสั้นไม่เยอะ แต่ว่าสายตาเอียงด้วยกระจกตาบางด้วย ขนาดสายตาสั้นไม่เยอะเนี่ยพอทำมาเนี่ยทุกๆอย่างการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ แล้วถ้าใครมีสายตาที่ค่อนข้างเยอะสายตาสั้นก็สายตาเอียงอะไรเงี้ยครับก็อยากเรียนเชิญมาทำที่ TRSC ปัญหาสายตาเกิดขึ้นได้กับทุกคน ดูแลตาดูแลคุณเราเอง TRSC นะครับ นี่พูดแบบเชิงทางการหน่อย